วิทยาศาสตร์ค่ะ วิชาวิทยาศาสตร์นะคะ ในเรื่องของการลำเลียงสารและก็การปฏิสนธิของพืชดอกนั่นเองค่ะ ใช้ในการสอบปลายภาคนะคะนะ น้องๆที่อยู่ม.1 นั่นเองค่ะนะคะ หรือ จากตรงนี้นะคะบางโรงเรียนก็ใช้ในการสอบปลายภาค หรือน้องๆบางคนอาจจะสอบกลางภาคไปแล้วก็ได้นะจ๊ะ ไม่เป็นไร ถือเป็นการทบทวนกันละกันนะ โอเคค่ะ แบบฝึกหัดเรื่องการลำเลียงสารและการปฏิสนธิของพืชดอกนั่นเองค่ะนะ อันนี้เป็นภาคต่อถูกไหม เป็นภาคต่อในเรื่องของเซลล์ เรื่องกล้องต่างๆ ส่วนประกอบของเซลล์ออร์แกเนลต่างๆนะคะ จากตรงนี้ถ้าใครต้องการทบทวนในเรื่องของเซลล์ถูกไหม น้องๆก็กดตรง playlist นะคะ แล้วก็เลือกตรงที่ม.1 อะค่ะ น้องๆก็ดูหลายหัวข้อเลยนะคะ เหมือนครูได้ทำ แบบฝึกหัดไว้ให้ทบทวนนะคะ ในการเตรียมสอบนะคะ ในเรื่องของเซลล์ ค่อนข้างที่จะ ดีเลยนะคะ จะถามเรื่องออร์แกเนลต่างๆ ว่าทำหน้าที่อะไร อะไรประมาณนี้ค่ะนะ โอเค ป่ะ ข้อที่1 พร้อมกันเลยดีกว่าเนอะ ข้อที่1ค่ะ ท่อลำเลียงชนิดใดที่ทำหน้าที่ลำเลียงน้ำและแร่ธาตุจากรากขึ้นสู่ส่วนต่างๆของพืชนะคะ ท่อลำเลียงอะไรเอ่ย เห็นไหม keyword นะคะ คือลำเลียงน้ำและแร่ธาตุ น้องๆทุกคนบอก อ๋อ แน่นอนเลย มันก็คือท่อไซเลม ถูกไหม ก็คือท่อลำเลียงน้ำนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ ท่อลำเลียงน้ำนั่นเองนะจ๊ะ ต่อไปค่ะ เรามาดูข้อที่2กันนะ ท่อลำเลียงชนิดใดที่ทำที่ลำเลียงอาหารใช่ไหม ฟู้ด ถูกป่ะ นะคะ ก็คือ โฟเอม ที่พืชสร้างขึ้นจากการสังเคราะห์ด้วยแสงอะค่ะ ก็คือท่อลำเลียงอาหารนั่นเอง ชื่อก็บอกอยู่แล้ว ท่อลำเลียงอาหารทำหน้าที่อะไรคะ ก็ทำหน้าที่ลำเลียงอาหารนะคะ นะ ไม่ยากเลย ข้อ3ค่ะ ท่อลำเลียงอาหารมักพบอยู่ที่บริเวณใดของลำต้นพืช ท่อลำเลียงอาหารมักพบอยู่บริเวณใดของลำต้นพืชนั่นเอง นะคะ พบที่ไหนเอ่ยนะคะ จะอยู่ใกล้กับชั้นเปลือกไม้นั่นเองค่ะ อันนี้เขาจะถามว่า เอ๊ะ ท่อลำเลียงอาหารหรือ โฟเอม นั้นอยู่ตรงไหนนะคะ ก็คืออยู่ใกล้กับชั้นเปลือกไม้นะจ๊ะ ต่อมาค่ะ เรามาดูข้อที่4กันนะคะ ข้อใดคือทิศทางการลำเลียงน้ำของท่อลำเลียงน้ำ อีกรอบหนึ่งนะจ๊ะ ข้อใดคือทิศทางการลำเลียงน้ำของ ท่อลำเลียงน้ำ ทิศทางเวลาเรารดต้นไม้นะคะ ก็คือรดที่โคนของต้นไม้ใช่ไหม รากทำที่ดูดน้ำก็ดูดน้ำขึ้นไปลำเลียงที่ลำต้นกิ่งก้านแล้วก็ใบนั่นเองค่ะ แสดงว่าจากรากสู่ใบนั่นเองนะ ตรงนี้คือทิศทางการลำเลียงน้ำของท่อลำเลียงน้ำนั่นเองค่ะ ก็คือจากรากสู่ใบ ไปกันต่อจ้า ข้อที่ 5 อาหารที่พืชลำเลียงผ่านท่อลำเลียงอาหารส่วนใหญ่ คืออาหารประเภทใดนะคะ จากตรงนี้น้องๆห้ามตกม้าตายเลยนะ เพราะว่าพืชสังเคราะห์แสงน้องๆบอกว่าสังเคราะห์แสงในน้ำตาลกลูโคส แต่น้ำตาลกลูโคสนี้ยังไม่ได้ถูกลำเลียงเลยทันทีนะคะ จะในลักษณะของสะสมในรูปของแป้งแล้วค่อยลำเลียงผ่านท่อลำเลียงอาหารที่เรียกว่าโฟ ที่ลำเลียงอาหารเรียกว่าโฟเอมนั่นเองจ้า ดังนั้นตอบคือแป้งนะคะ ตอบข้อกอไก่ค่ะ อันนี้เป็นอาหารที่พืชลำเลียงผ่าน ท่อลำเลียงอาหารนะคะ ส่วนข้อที่ 6 ค่ะ ข้อที่ 6 นะจ๊ะ หน้าที่ของท่อลำเลียงน้ำและท่อลำเลียงอาหารแตกต่างกันอย่างไร แน่นอนชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าท่อลำเลียงน้ำต้องลำเลียงน้ำแน่นอนค่ะ จากรากสู่ใบค่ะ แต่ถ้าทำไมท่อลำเลียงอาหารแน่นอนค่ะ พืชสร้างอาหารหรือสังเคราะห์แสงใช้ส่วนที่มีคลอโรฟิลล์ก็คือใบใช่ไหม ก็เรียงจากอะไรเอ่ยลำต้นสู่รากนะคะ แล้วก็คือมันจะมีทิศทางทำไมเอ่ยทั้งขึ้นและลงถูกไหมนะ ประมาณนี้ ใบสู่ส่วนต่างๆนั่นเองค่ะ เลยตอบข้อกอไก่นะจ๊ะ ข้อที่ 7 ค่ะ หากท่อลำเลียงน้ำในพืชได้รับความเสียหาย จะส่งผลกระทบต่อกระบวนการใดของพืชมากที่สุด ถ้าพืชเนี่ยนะคะ ท่อลำเลียงน้ำเกิดความเสียหาย จะเกิดเหตุการณ์ใดขึ้น แน่นอนนะคะ ก็คือ พืชทำไม จะส่งผลกระทบกระบวนการใดของพืชมากที่สุด ท่อลำเลียงน้ำทำหน้าที่อะไรคะ ดูดน้ำ ดังนั้นคือการดูดน้ำจาก ดินนั่นเอง ข้อที่ 8 การลำเลียงน้ำของพืชเป็นไปตามกระบวนการที่เรียกว่าอะไร การลำเลียงน้ำของพืช การลำเลียงน้ำของพืช เป็นไปตามกระบวนการใด ถูกไหม ลำเลียงน้ำของพืชนะจ๊ะ ณ ตรงนี้ นะ ถ้าเป็นลักษณะของการ รากพืชดูดน้ำขึ้นมา อะไรอย่างนี้ถูกไหมคะ เราเรียกว่าการ ออสโมซิสนั่นเองค่ะ การลำเลียงน้ำของพืชเป็นไปตามกระบวนการที่เรียกว่า ออสโมซิสนั่นเองนะคะนะ ต่อไปค่ะ หากเราลอกเปลือกไม้รอบลำต้นออกนะคะ หากเราทำไมเอ่ย หากเรานะ ลอกเปลือกไม้รอบลำต้นของพืชออก จะทำให้ส่วนใดของพืชได้รับผลกระทบ เอาเปลือกไม้ออกค่ะ แน่นอน ทำไมเอ่ย ท่อลำเลียงอาหารจะถูกกระทบกระเทือนหรือไม่สามารถลำเลียงอาหารได้ ใบก็จะขาดอาหารนั่นเองค่ะ นะใบก็จะขาดอาหารนั่นเองค่ะเพราะว่าท่อลำเลียงอาหารน่ะมันจะอยู่ใกล้นะกับเปลือกไม้ที่เราเรียนไปสักครู่แล้วนะกระบวนการที่ละอองเรณู ข้อที่10นะจ๊ะกระบวนการที่ละอองเรณูตกลงบนยอดเกสรตัวเมียหมายถึงว่าการที่เกสรตัวผู้ตกลงบนเกสรตัวเมียหรือบอกว่าละอองเรณูตกลงบนยอดเกสรตัวเมียเนี่ยค่ะเราเรียกกระบวนการนี้ว่าอะไร คำตอบนะคะคือการถ่ายละอองเรณูค่ะ นะการถ่ายละอองเรณูนั่นเองจ้ะไปต่อข้อ11นั้นกันนะคะ11ค่ะเมื่อละอองเรณูตกลงบนยอดเกสรตัวเมียแล้วจะงอกส่วนใดเพื่อนำสเปิร์มไปผสมกับเซลล์ไข่นั่นเองค่ะจะงอกนะจะงอกท่อละอองเรณูนั่นเองค่ะ นะท่อละอองเรณูนั่นเองค่ะนะต่อไปค่ะ เซลล์พืช นะคะพูดถึงนะเซลล์สืบพันธุ์เซลล์สืบพันธุ์เพศผู้ของพืชดอกคือส่วนใดเซลล์พืช ขอโทษค่ะเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้ของพืชดอกคือส่วนใดเรารู้อยู่แล้วว่าเกสรเพศผู้นะคะก็จะมีอะไรเอ่ยอาบเรณูอาบเรณูก็จะมีละอองเรณูถูกไหมนะคะตรงนี้ผสมกับเซลล์ไข่แต่เราจะเรียกว่าสเปิร์มถูกไหมนะคะสเปิร์มนะตัวเมียก็เรียกว่าไข่ตัวผู้ก็เรียกว่าสเปิร์มนะคะประมาณนี้เลยนะคะใช้ศัพท์แบบวิทยาศาสตร์นะจ๊ะต่อไปจ้าเซลล์สืบพันธุ์เพศเมียของพืชดอกคือส่วนใด นะคะเซลล์สืบพันธุ์เพศเมีย ก็คือเซลล์ ไข่นั่นเองนะคะก็คือเซลล์ไข่นั่นเองจ้า โอเคสำหรับคลิปนี้นะคะก็ครูก็จะมา ทบทวนนะคะ สั้นๆประมาณ13ข้อประมาณนี้นะคะยังมีต่ออีกนะคะยังมีต่ออีกนะคะในคลิปถัดไปฝากกดติดตามด้วยนะจ๊ะและครูหวังว่า